สวัสดีครับพี่น้องครับ พบกับช่องลุงปิยะครับผม ว่างไหนมื้อเนี่ย
ฮะ เอาเลยแล้ว
เล่นมื้อนี้เห็นป่ะ
เล่นสองมื้อโลด บางทีมื้อนึงเก็บบัตรสองมื้อเลย
เออ เสร็จแล้วครับเวทีเฮาพี่น้อง กำลังจะเอาของเอานั่นไปลงครับ ไฟลงวันนี้นะครับ ไฟฉากน่าสิติดมื้อนี้นะครับ แต่จอนี่รอไอ้ตุ้ยเรานั่นก่อน เพราะว่ามันมีลมมีหยังนะครับ เฮาห่วงไปทางเรื่องเวทีเนี่ยนะครับ ย้านเวทีมันเป็นไปทั่ว รถไฟ รถไฟ สถานที่นะครับ กว้างขวาง นี่กำลังอยู่ลงเวทีหมุนนะครับผม รถคันนั้นก็ไปจอดไกลครับ ติดบึงครับพี่น้อง โรงเรียนบ้านแพงหนองเหนือ แม่นบ่ครับ ครับ ตุ้ย ตุ้ย ทางลงเวที
ไปตั้งใจเอาครับ เพราะว่าปิดฤดูกาลแล้วนะครับ อีกโดนไม่ได้ 3 เดือน สถานที่กว้าง
แม่นครับ
กว้างมาก บ่มีจืด บ่มีแฉะ แข็งโป๊ก อยู่นี่เขา
มื้อนี้ก็ซ้ำมาซ้อมใหญ่ล่ะครับนี่ เอาเวทีหมุนลง รถคันนี้ต้องออกมื้ออื่นนำเด้ครับพี่น้อง มื้ออื่นต้องออกไปเติมน้ำมันนำ มันมื่นหญ้านำแล้วก็ มื่นดินทรายครับพี่น้อง บ่ได้ติดลมเนี่ยครับมันลื่น เบิ่งแต่ล้อเอาหัวครับ ครับ ลงของแล้วครับพี่น้องเดี๋ยวน้อยก็จะได้เอารถไฟรถลำโพงนะครับมา ไปอยู่ชัยภูมิโดน คิดฮอดทีมงานอะไรครับ พี่ครับ เสร็จแล้วนะครับนี่ ที่ ตรงที่เราจะติดไฟติดยางครับ เสร็จใกล้เสร็จสมบูรณ์ใกล้จะสมบูรณ์แล้วครับ เดี๋ยวจะเอารถลำโพงมาจอดแล้วก็ตั้ง ทางข้าง มาครับพี่น้องบัตรหน้างาน120 บาทนะครับกลุ่มปิดออนไลน์139 บาทนะครับผู้ใดที่มาบ่ได้นะครับพี่น้อง มาครับมาให้กำลังใจกันหลายๆนะครับ หรือว่าไปให้กำลังใจกันอยู่ในกลุ่มปิดก็ได้ครับ ฝากใส่พี่น้อง ซื้อบัตรกลุ่มปิดออนไลน์นะครับ139 บาทปิดฤดูกาลสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ มีแต่สีม่วนไปหนาครับผม หลังสถานที่ หันหน้าไปทาง หนองครับทางบึง หน่อยสิได้ลงของแล้วครับ เที่ยงกินข้าวกินน้ำ ไม่กำลังใจหมอลำ ปีแรกเยอะๆนะครับผมน้องมืออื่นนะครับมืออื่นแล้วครับ มื้อนี้เราตั้งเวทีซ้อมนะครับซ้อมบ่ว่าสิเป็นแสงสีเสียงฉากจอหยังซ้อมไม่เบิดครับ แล้วก็การแสดงนะครับ อาจจะเปลี่ยนแปลงไปแน่ มีอันเก่าแล้วก็เอามาเสริม วันนี้ก็สิบ่ได้พ้อกันง่ายครับ อีก 3 เดือน 3 เดือนก็จะได้เจอกันใหม่ นี่จอดที่ครับผม นี่จะเป็นมื้อซ้อมเขาไปก่อนนะครับ พรุ่งนี้จะเป็นวันจริง บัตรหน้างาน 120 บาทนะครับ บัตรการกุศลนะครับ เงินส่วนต่างก็เห็นเข้าโรงเรียนนะครับ พัฒนาโรงเรียนครับ ส่งเสริมโรงเรียน ว่ามื้อนี้เฮามาปิด ปีแรกเฮามาปิดฤดูกาลอยู่โรงเรียนนะครับ บ่ได้ไปอยู่สนามกีฬากลาง ปีนี้มาอยู่โรงเรียน ประมาณนี้ครับ คลิปนี้ ฝากพี่น้องครับ บัตรกลุ่มปิดออนไลน์นะครับ ปิดฤดูกาลสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ 139 บาทนะครับ ทักไปในเพจได้เลยครับพี่น้อง แล้วก็ผู้ใดที่อยากมาม่วนหน้างานมาครับ บัตรหน้างาน 120 บาทนะครับ สำหรับคลิปนี้ฝากพี่น้องไว้เพียงแค่นี้ครับ พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้อง